คุณเคยไหม ทำงานเต็มที่ รับผิดชอบจริง แต่ชื่อของคุณไม่เคยถูกเรียก ไม่ใช่คนขี้เกียจ ไม่ใช่คนไร้ความสามารถ แต่กลับรู้สึกว่าเราโปร่งใสในที่ทำงาน งานสำเร็จ แต่ไม่มีใครพูดถึง ปัญหาถูกแก้ แต่ไม่มีใครจำว่าใครทำ โลกการทำงานไม่ได้ให้รางวัลกับคนเก่งเสมอไป แต่ให้รางวัลกับคนที่ถูกมองเห็นมากกว่า และตรงนี้เองที่ทำให้คนทำงานเงียบๆ เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราดีไม่พอ หรือแค่ไม่ใช่คนที่ถูกเลือก ความเจ็บของเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตำแหน่ง ไม่ใช่เรื่องเงินเดือน แต่คือความรู้สึกว่า ความพยายามของเราไม่มีค่า และเมื่อคิดแบบนี้นานเข้า ใจจะเริ่มเหนื่อย โดยที่ร่างกายยังไหว แต่ก่อนจะโทษตัวเอง อยากให้คุณหยุดสักนิด การไม่ถูกมองเห็น ไม่ได้แปลว่าเรามองไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง หลายคนที่เก่งจริง มักไม่ส่งเสียงดัง มักไม่แย่งซีน แต่มักเป็นคนที่แบกงานหนักที่สุด คุณอาจไม่ใช่คนที่ถูกพูดถึง แต่คุณคือคนที่งานขาดไม่ได้ และนั่นมีความหมายมาก แม้จะไม่ถูกประกาศบนเวที ถ้าวันหนึ่งคุณเลือกจะพูด เลือกจะยืน เลือกจะขยับตัวเองไปยังที่ที่เหมาะสมกว่า นั่นไม่ใช่การทรยศงาน แต่มันคือการเคารพตัวเอง และถ้าวันนี้คุณยังเลือกจะทำดี แม้ไม่มีใครเห็น อยากให้คุณรู้ว่า ความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่กำลังหล่อหลอมคุณให้เป็นคนที่มั่นคงจากข้างใน อย่าดูถูกคุณค่าของตัวเอง เพียงเพราะโลกยังไม่พูดถึงมัน เพราะบางครั้ง สิ่งที่มีค่าที่สุด คือสิ่งที่ไม่ต้องอธิบาย นี่แหละ คือ บุญภาสุข ความรุ่งเรืองสว่างไสวจากบุญทำให้ชีวิตเป็นสุข